สบายดีทุกคนที่กะลัมติดตามครับส้มสองอเมงาข้านะกกะมื้อนี้กะเปิดขีดอยู่สถานีรถไฟเนาะเพราะว่าสบไปลินหา้าหมูอยู่ยุ่มืน่นเมื่อนงาเนาะทุกคนนี่นี่สถานีรถไฟทุกคนบุคคลไปจักเทือห้ากอขีดด่รถรถไฟครั้งแรกในซีวิตห้าก่อนมาฮอนเนาะทุกคนสถานีรถไฟนี่รถไฟยังบกบ่บมาที่ที่บก คนนรั้งแรกในชีวิตน้องขี่รถไฟทุกคนไปทุกคนไปซื้อปีไปทงเขาซื้อปีนล้ทุกคนตอนนี้บอกโดยขอบใจซื้อปีต่อไนอย่างนี้นทุกคน ต่อคิวขาวนะทุกคนจากมงสิออกไปเฮายังบ่เทื่อทุคนยังบ่เคคิดักเือ ไปดีต้องก่าวด้ยเด็อนอยน้องน้องไปเมืองเมือไงเดี๋ปมือไงไปเดี๋ยวนี้จากมุงจอไปสามมงทุกคนสามมงดีว่โดยมันล่ะมน่อยสามสิบเจ็ดพันอะทุกคนหลดออกสามโมงทุกคนสามมงขึ้นบอกหลุด 3ามโมงสองนาทีเจ้าได้ปีแล้วไปนั่งล้อถ่าทางด้านในเด้อดวย,ดยขอบใจสามโมงสองนาทีทุกคนรดรถไฟที่มาไปนังทายพ่นบอกเลยแต่เราเอาปีไปแจ้งทางด้านเลยเจ้าวยขอบใจเนี่ยทุกคนได้ปีแล้วทุกคนไปมึงงานสามสิบ สามสิบเจ็ดพันทุกคนืันนี้ฝุนตกทุกคนฝุนฟอยนี่เมื่อกี้ตาฝุนมาสบายดีเจ้าแจงนี่บอกเจพีนี่ทุกคนเบอร์หนึ่งบอกอระจไปเบอร์หนึ่งทุกคน เอาจัดเขาเจ้ายังกลัวด้ทุกคนกลักระเป๋เก่าเอ่ยยังนะโอ้หลายคนทุกคนหลายเตอทุกคนยังยังได้กวดคนกวดกระาได้กวดกระานะกระน้อยแม่น เยนี่บ่ะร้อด้ัอวัเดวันคอยคนฝรั่งึดเดงเตนบุกคยขี้จากเธออ๋อน่งท่านี่ทุกคนนี่ฮะก่อนนั่งท่าเนาะทุกคน ารถไฟจีมาเนาะสามโมงไปสองนาะทีเขารถรถไฟจีมาหอดอยู่นี่เนาะไปเตอร์ทุกคนแมนบัสอันนี้นะจักไปใส่ห้อง ก่อนหางสิมาเขากวุนละเอียดนอนทุกคนกาแล้วท mm. ุกคนสามม้ยย่างล้ว ประกาศยูตาเป็นระเบียบทุกคนเขาบอกเรียงแถวเป็นตามเบอร์เนาะทุกคนเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจอดมาเขาขวดอย่างนี้เนาะทุกคน

หมดยังไปเราทุกคนเบอร์นหนึ่งเราออกไปเราทุกคน

Então, então que aí, Anh, ันนู้นนมาต่อแทางนี้เเด้อคุณ่หได้่แม่หน้านันลีโดยังบ่มาเถอทุกคนเอามาตโตแถวทางเนาะทุกคนตอนนี้ฮาลก็มายื้มทาารถไฟนะทุกคนรถไฟมาแล้วทุกคน

ตุวสุดท้ายครับเนี่ยทุกคนอันนี้ตุกสองจุดห,หนึ่งทุกคนัูทีหนึ่งหน่อยทุกคนจุดสุดท้ายเกินละทุกคน บนางไปซองหนังล่งเด้อเข้าไปในรถก่อนเลยเด้อเรายังระวังเด้อทุกคนเด้อเขาไปไหนก่อนเลยเด้อบนางไปซองน้ำล่างเด้อผู้โดยสารทางล่างขึ้นรถก่อนเด้อเจ้า

みんなทุกคน બહુ ઓ તન ચોક બો ນ ાન તુ એ નો ทุกคนเฮานั่งให้มันຖືກกับตัวเลขที่เขาเจ้าให้นี่นນเฮาແມ່ນ111เนาะทุกคนนี่ได้ નંબર ືກตัวนี้ทุกคนเบอร์อัน101ทุกคน111 รดไฟออกออกแล้วทุกคนออกไปแล้วจากนุมุกจากน้อยไปจากโมงจีไปฮอนมืนงานั่งกันยังไงสามินทีนอนทุกคนไปฮอนมืนงา

อะไรไปขึ้นตูสามเขานมากว่าลังเมืองคนตูสามพนักงานึ้นไก่เนี่ยนี่มน้มกเต็มเลยทุกคนเียมตย ladies and gentlemen smoking is banned o l p a s s on the train อที่สามแล้ว oh, ทุกคนโอ้ยาวนี่อูนี่เอาใจกสินะ

าลเอาเหมามนอะมีคนนั่งบัตรทบอลคนมีคนนั่งบ่ตทีบอลทุกคนอะไรไปคนหนัก ก็ดีีหอดมันงาแล้วทุกคนเก็ดสีหอนเมอนงาแล้วนะทุกคน กำลังลับไายได้ครับคะรู้งจัดละหอดแนวตะกูลหอดเหมือนงาแล้วหอดแ้วพาบนึก็ได้ไปสร้างลงรถก็ได้วตอนนี้ห้ากขอหอด เงินงาเป็นที่เด่นร้อยทุกคนอ๋อเขายังจะกวดปีรถอันปีรถไฟเฮาอีกคนหลายคนหลายคน สักแม่ใช่สิมาห้าเฮาดินี่นะเขายังมุทโธมาเถอนะนทุกคนถ้าเขามา้ับนี่กับอันนี้กับเมนสถานีรถไฟเมืองเมืองงามน,นะทุกคนก็มโหดสำนียกับสิปิดคิสมเนียทุกคนเป็นยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนเพื่อมีกำลังใจไิต่อต่อไป